วัดช้างล้อมมีความสำคัญนะครับที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในช่วงหลังพญาลิไท พระมหาเถรศรีศรัทธา ท่านเสด็จไปลังกาโดยตรงนะครับ แล้วก็ไปศึกษาพระธรรมวินัยที่นั่น แล้วก็กลับมาเผยแพร่ที่นี่ เพราะฉะนั้นกระแสลังกาโดยตรงเนี่ยจึงมีความเจริญมากขึ้นในช่วงเวลานั้น สวัสดีครับ เสียงสะท้อนอดีตวันนี้เรายังอยู่กันที่สุโขทัยวัดช้างล้อมครับ วัดนี้คนไม่ค่อยเที่ยวกันเท่าไหร่ แต่ว่าที่จริงเป็นวัดที่บรรยากาศดีมากสัปปายะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ยังมีหลักฐานที่ช่วยทำให้เราเข้าใจสังคมยุคทองของสุโขทัยในช่วงหลังพญาลิไทอีกด้วย
อีกหนึ่งวัดอันซีนนะครับ ที่คนไม่ค่อยทราบ วัดช้างล้อมตรงนี้ เข้ามาอีกฟากหนึ่งของคลองแม่รำพัน ข้ามสะพานมาแล้วก็เลี้ยวขวา ส่วนใหญ่คนจะตรงเข้าเมืองสุโขทัยไปเลย แล้วก็ไม่ได้แวะที่นี่ วัดอยู่ตรงข้ามกับรีสอร์ทนะครับเลเจนด้า เป็นรีสอร์ทที่ติดถนนทั้งหน้าหลังเลย นี่นะครับเลเจนด้า เป็นวัดที่มีจารึกนะครับ จารึกวัดช้างล้อม พูดถึงพระนมสายดำที่เป็นขุนนางในสมัยพญาลิไท แล้วก็ได้สร้างวัดหอพระไตรแล้วก็ต้นพระศรีมหาโพธิ์อุทิศถวายแด่พระมหาธรรมราชาลิไท ที่เสด็จสวรรคตแล้วนะครับ คือหลังจากที่พญาลิไทสวรรคต ก็แตกออกเป็นเจ้าเมืองหลายเมือง กำแพงเพชรสุโขทัยพิษณุโลกเป็นต้น รวมถึงตอนนั้นก็เผชิญกับศึกของอยุธยานะครับ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 1ก็ขึ้นมายึดสุโขทัย ขึ้นมาตีกำแพงเพชรอยู่บ่อยครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นตอนช่วงปี 1915 ถึง 1927 เนี่ยก็ถือเป็นช่วงที่สุโขทัยกำลังปรับตัว แต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือเป็นยุคทองสุโขทัยนะครับ เพราะว่าก็คั่นไปประมาณสัก10 กว่าปีเท่านั้นเอง ถือเป็นยุคทองที่คร่อมในสมัยพญาลิไทจนกระทั่งถึงพระมหาธรรมราชาที่2รวมแล้วก็ประมาณ60 กว่าปี อันนี้คือเจดีย์ประธานนะครับ เมื่อก่อนจะมีหลังคาคลุมระเบียงคดด้วย แต่ว่าตอนนี้หลังคาไม่อยู่แล้ว
วัดช้างล้อมมีความสำคัญนะครับที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในช่วงหลังพญาลิไท ผมเล่าเรื่องพญาลิไทก่อนนะครับ พญาลิไทเนี่ยที่จริงปกครองที่ศรีสัชนาลัยสุโขทัยพิษณุโลกตามลำดับ หลังจากที่ พระราชบิดาของพระองค์สวรรคตท่านไม่ได้ขึ้นเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นพระเจ้าอาของท่านหรือเปล่า นักวิชาการสงสัยก็คือพญาง่วนำถม อาจารย์ตรงใจหุตางกูล สงสัยว่าพระยาง่วนำถมจะเป็นโอรสพ่อขุนรามหรือเปล่า ลำดับที่ 5 ง่วก็คือ 5 เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าพญาลิไทก็ต้องเกรงใจอาของท่าน แล้วก็ท่านครองอยู่ที่ศรีสัชนาลัยก่อนนะครับ ในช่วงประมาณหลังจากปี 1880 ถึงปี 1890 โดยประมาณ แล้วก็พอ 1890 ท่านก็มาครองที่สุโขทัย จนกระทั่งถึงปี 1905 นะครับ ท่านก็ออกผนวด หลังจากผนวดก็ไปประทับที่พิษณุโลก ท่านก็มีพระโอรสก็คือพระมหาธรรมราชาที่ 2 ประสูติในปี 1911 ท่านสวรรคตในช่วงระหว่างปี 1912 ถึง 17 ไม่แน่ใจว่าเป็นปีไหน อาจารย์ตรงใจเสนอว่าอาจจะบีบให้แคบเหลือช่วงประมาณปี 1915 ถึง 17 ก็ได้ เพราะว่าในช่วงที่มีจารึกวัดพระยืนในลำพูนปี 1913 พระสุมนเถระก็ไม่ได้กล่าวถึงการสวรรคตของพญาลิไทเลย เพราะฉะนั้นเราอาจจะบีบให้แคบเป็นช่วงปี 1914 ปลายๆจนกระทั่งถึง 1917 ก็เป็นไปได้ คราวนี้กลับมาที่สุโขทัยนะครับ หลังจากพญาลิไทสวรรคต ก็ยังไม่มีพระมหาธรรมราชาที่มีอำนาจปกครองได้ทั้งแคว้นก็เลยทำให้เมืองเนี่ยแยกเป็นอิสระ ทั้งสุโขทัยศรีสัชนาลัยพิษณุโลกกำแพงเพชรนะครับ อาจจะแยกตัวออกไปอย่างน้อยประมาณ 10 ปีจนกระทั่งถึงปี 1927 พระมหาธรรมราชาที่ 2 ทรงขึ้นเป็นพระมหาธรรมราชา ซึ่งตอนนั้นก็อายุพอสมควรแล้วนะครับ ประมาณ 16 ปี ก็เป็นปีเดียวกับที่มีการสร้างวัดช้างล้อมแห่งนี้ด้วย แต่วัดช้างล้อมแห่งนี้นะครับ จะมีกล่าวถึงชื่อบุคคลคือพระศรีเทพพาหุราช นักวิชาการเชื่อว่าอาจจะเป็นหลานของพระยาลิไท คือพระยาลิไทเนี่ยอาจจะมีน้องสาวพระกนิษฐา แล้วก็พระกนิษฐาเนี่ยอาจจะมีลูกหรือว่าพระโอรสก็คือพระศรีเทพพาหุราชนั่นเอง ซึ่งในช่วงเวลานั้นอาจจะดูแลเมืองสุโขทัยช่วงที่เว้นว่างจากพระมหาธรรมราชา จนกระทั่งมาถึงปี 1927 นะครับ ในจารึกก็ได้กล่าวว่าท่านเนี่ยได้ขอให้พ่อนมสายดำเนี่ยสึกออกมาช่วยบริหารงาน เพราะฉะนั้นวัดนี้เท่ากับว่าเป็นการสร้างต้นรัชกาลพระมหาธรรมราชาที่ 2 แต่ว่าตอนนั้นเป็นการสร้างในช่วงที่พระศรีเทพพาหุราชน่าจะยังดูแลปกครองเมืองสุโขทัยนี้อยู่เป็นหลัก แล้วก็พระมหาธรรมราชาที่ 2 นั้น น่าจะประทับอยู่พิษณุโลก แล้วก็ยังไม่ได้ขยายอำนาจมารวมทุกๆเมืองเข้าเป็นแคว้นใหญ่ของสุโขทัย ในช่วงเวลานี้นะครับ เป็นช่วงที่สุโขทัยรับกระแสจากลังกาโดยตรงมากขึ้นชัดเจนขึ้น คือในสมัยพญาลิไทก็เป็นลังกานะแต่เป็นลังกาผ่านมอญ แต่ว่าในสมัยพญาลิไทเนี่ยจะมีพระเถระก็คือพระมหาเถรศรีศรัทธา ท่านเสด็จไปลังกาโดยตรงนะครับ แล้วก็ไปศึกษาพระธรรมวินัยที่นั่น แล้วก็กลับมาเผยแพร่ที่นี่ เพราะฉะนั้นกระแสลังกาโดยตรงเนี่ยจึงมีความเจริญมากขึ้นในช่วงเวลานั้น ทำให้หลังพญาลิไทเป็นต้นมาเนี่ยจึงพบเจดีย์ช้างล้อมที่มีลักษณะคล้ายกับที่ลังกามากขึ้นอย่างที่เห็นนี้เอง
การทำระเบียงคดเนี่ยที่จริงก็คือเป็นการทำหลังคาคุมเส้นทางที่เราจะเดินประทักษิณทำความเคารพอัฐิธาตุของพระพุทธองค์นั่นเอง โอ้มุมนี้สวยดีเนาะ มีช้างอยู่36เชือกใช่ไหม เห็นที่เขาเอาหินชนวนมาไหมครับ เขาเอาหินชนวนเนี่ยมาเป็นคานยื่นรับตัวอิฐก่อยื่นออกมา แล้วค่อยลาดเข้าไป เป็นบัวถลาที่มีขอบหนามากนะครับ อันนี้จะเป็นชั้นที่1ชั้นที่2แล้วก็ชั้นที่3แล้วตรงนี้ถึงเป็นบัวปากระฆัง
ถัดมามาดูพระเจดีย์นะครับเป็นการสร้างตามคติของลังกาเป็นสถูปที่มีหัตถีปราการแต่ว่าในลังกาเนี่ยจะขึ้นไปเดินประทักษิณได้ข้างบนเลยนะครับ สถูปที่มีหัตถีปราการเนี่ยจะสร้างในคติที่ว่าช้างเนี่ยเป็นสัตว์ที่คอยค้ำจุนพระพุทธศาสนาแล้วก็มีศาสนาเป็นศูนย์กลางแล้วก็เราที่ขึ้นไปเดินประทักษิณโดยรอบก็เหมือนกับได้เดินอยู่ในเส้นทางของพระพุทธศาสนาในร่มเงาของพระพุทธศาสนาแล้วก็มีพระพุทธเจ้าหรือว่าคำสอนของพระพุทธองค์นั้นเป็นที่พึ่งอยู่ศูนย์กลาง อยากให้สังเกตที่ตัวฐานแท่นนะครับใต้บัวถลา3เส้นเนี่ยจะมีชั้นลดหลั่นเป็นฐานเฉียงอีก3ชั้น ตรงนี้ถือว่าเป็นการสืบขนบช่างเดิมที่เขานิยมทำฐานชั้นลดหลั่นอยู่แล้ว พอมาทำเจดีย์องค์นี้ก็ไม่อยากตัดไปนะครับก็เลยยังสงวนการทำฐานชั้นลดหลั่นให้เหลืออยู่แต่บีบให้เล็กลงให้อยู่ใต้บัวถลานั่นเอง ส่วนบัวถลานะครับอยากให้สังเกตว่าจะมีเส้นขนาดเล็กและกลายเป็นส่วนประดับถ้าไปเทียบกับเจดีย์ยุคต้นๆน่ะอันนั้นจะทำหน้าที่เป็นฐานขององค์ระฆังโดยตรงทีเดียว ซึ่งการทำเป็นฐานโดยตรงขององค์ระฆังเนี่ยก็จะคล้ายกับเจดีย์วัดอุโมงค์ในเชียงใหม่ เจดีย์องค์นี้นะครับจะมีประโยชน์ในการเป็นจุดตั้งในการเทียบกับเจดีย์องค์อื่น คือในสุโขทัยจะมีเจดีย์หน้าตาแบบนี้เยอะเลยแต่ไม่มีช้างนะครับถ้าเราจินตนาการว่าเอาช้างออกไปทั้งหมดเหลือแต่ฐานแท่นที่มีชุดบัวคว่ำบัวหงายแล้วก็มีพระเจดีย์ซึ่งพระเจดีย์เนี่ยก่อนจะขึ้นองค์ระฆังเนี่ยก็จะมีชั้นลดหลั่นเล็กๆแล้วก็ตามด้วยบัวถลาแล้วถึงจะเป็นองค์ระฆังเราพบเจดีย์แบบนี้หลายแห่งเลยนะครับเช่นที่วัดชนะสงครามวัดสะศรีวัดตะพังทองเป็นต้นถ้าเทียบกับเจดีย์องค์นี้ก็จะเท่ากับว่าอยู่ในช่วงหลังพญาลิไทอาจจะเป็นช่วง10ปีหรืออาจจะเป็นช่วงพระมหาธรรมราชาที่2นั่นเอง
วิหารก็ยังก่อเตี้ยอยู่เลยเนาะ นี่ถ้าคิดเล่นๆว่าปี 1927 ก่อวิหารเตี้ยซะแบบนี้ แล้ววิหารที่เราเห็นสูงๆอ่ะ ก่อหลังจากนี้หรือเปล่า แล้วก็พื้นใช้หินชนวน เสาศิลาแลงกลม ทางด้านหน้ามีสี่เหลี่ยมอยู่ด้วย ส่วนพระอุโบสถจะอยู่ถัดไปข้างหน้าอีกนะครับ เขาแยกลงพระอุโบสถเนี่ยให้อยู่อีกแปลงหนึ่งเลยเพื่อความบริสุทธิ์ แล้วก็มีน้ำล้อมรอบอีกชั้นหนึ่ง อยากจะเห็นใบเสมาครับ เป็นรุ่นที่มีเส้นจอมแหขึ้นมานะครับ สองข้างแล้วถึงจะมีสันอยู่ตรงกลาง อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เจอที่วัดมหาธาตุอยุธยาเหมือนกัน คราวนี้ถ้าเชื่อว่าอันนี้อยู่ในช่วงครึ่งแรกของพุทธศตวรรษที่ 20 นะครับ ก็อาจจะกำหนดอายุใบเสมาแบบนี้เริ่มจากช่วงนี้ไปด้วย
พระอุโบสถที่ผมสนใจก็คือเสมานะครับ เป็นเสมาแบบมีเส้นและมีจอมแหอยู่ข้างล่าง เสมาที่ปรากฏอยู่ในสุโขทัยตอนนี้หลักๆจะมี 3 แบบ แบบที่มีเส้นอย่างเดียว มีเส้นและมีจอมแห แล้วก็มีเส้นมีจอมแห แล้วก็มีรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนอยู่ตรงกลาง เกิดในช่วงพุทธศตวรรษที่ 20 นะครับ แต่ว่าโดยรวมผมจะมองว่าแบบมีเส้นน่าจะเกิดก่อน แล้วก็แบบที่มีเส้นและมีจอมแหน่าจะเกิดโดยปักหมุดที่ประมาณปี 1927 เป็นต้นไปนับจากวัดนี้นี่เอง ส่วนแบบที่มีสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ อาจจะเกิดในช่วงพระมหาธรรมราชาที่ 3 ที่ 4 ก็เป็นไปได้ โดยผมปักหมุดเอาไว้ในช่วงเจ้าสามพระยา เพราะว่าเทียบกับที่วัดมเหยงในอยุธยาเป็นหลัก วัดช้างล้อมนะครับ ถือว่าเป็นวัดที่มีบรรยากาศดี ถ้าหลังจากจบโควิดเนี่ยอยากให้ชวนมาแวะ ก่อนจะเข้าเมืองสุโขทัยจะมีทางข้ามสะพานนะครับ เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่ง ก็จะเจอพื้นที่เป็นบริเวณกว้างมาก เหมาะที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจหรือว่าถีบจักรยานมาเที่ยวก็ได้ ร่มรื่นนะครับ ที่นี่มีบรรยากาศสัปปายะทีเดียว